เปิดวาร์ปนักสู้หนุ่มแดนปลาดิบหล่อกระแทกใจสาวไทย ปัจจุบันครับเราจะเห็นนักสู้จากประเทศญี่ปุ่นขึ้นสังเวียนชกมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งกันอย่างมากมายตามรายการต่างๆซึ่งแต่ละคนก็มีฝีมือไม่ธรรมดาละครับแถมบางคนครับไม่ได้มีลีลาแค่บนสังเวียนแต่คาแรคเตอร์รูปร่างหน้าตาของพวกเขายังหล่อเอาการเลยทีเดียว MGR Sport ในคลิปนี้ครับจะพาไปเปิดวาร์ป3หนุ่มสุดหล่อจากแดนปลาดิบที่เดินทางมาวาดลวดลายศิลปะการต่อสู้บนสังเวียนในเมืองไทยกันมาแล้วครับ เริ่มกันที่อิซากุ โอกาซาวาระ นักมวยหนุ่มสุดหล่อชาวญี่ปุ่นวัย 28 ปี ผู้เคยหาญกล้าปะทะกับนักมวยไทยชื่อดังครับ อย่างวันฉลอง PK แสนชัยมวยไทยยิม และรณชัยตอรามอินทรามาแล้วครับ ก่อนจะมาเปิดตัวครั้งแรกในศึก ONE ลุมพินี 30 ภายใต้กติกามวยไทย พิกัดแคชเวท 132 ปอนด์และเอาชนะน็อกมวยเข่าจาก101ยอดวิทยาเพชรชมพูในยกที่ 1สำหรับอิซากุนะครับเริ่มชกมวยไทยอาชีพตั้งแต่อายุ 16 ปีคว้าเข็มขัดเส้นแรกมาประดับเอวได้สำเร็จในการแข่งขันมวยไทย รายการ Rebels ที่บ้านเกิด แถมยังเอาชนะ TKO วันฉลอง PK แสนชัย ในรายการ Knockout เมื่อปี 2560 อีกด้วย ไม่เพียงแค่ลีลาบนสังเวียนมวยไทยที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นครับอิซากุครับยังมีอีกหนึ่งบทบาทยามอยู่นอกสังเวียน นั่นก็คือการรับบทเป็นนายแบบ และเคยเป็นพระเอกภาพยนตร์ของประเทศคาซัคสถานมาแล้ว 2 เรื่องในช่วงปี 2563 ถึง 2564 ปัจจุบันครับมียอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาอยู่ราว 6,200 คน ต่อกันที่โคตะ มิอุระครับนี่คือทายาทของคิงคาซู คาซึโยชิ มิอุระตำนานนักฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งถ้าพูดถึงชื่อนี้นะครับแฟนหมัดมวยชาวไทย ต่างต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าโคตะเคยมาขึ้นสังเวียนชกที่เวทีราชดำเนินไปแล้วถึง 2 ครั้ง ครั้งแรกครับชกกับสุดยอดกำปั้นชื่อดังระดับโลก บัวขาวบัญชาเมฆเมื่อปี 2022 ในกติกาคิกบ็อกซิ่งก่อนจะโดนพลังหมัดและลูกเข่าลอยจากนักชกไทย จนกรรมการยุติการชกในยกที่ 3 ครั้งต่อมาครับเป็นการขึ้นดวลกับโจ๊กเกอร์ไฟท์คลับในกติกาคิกบ็อกซิ่งเช่นเดียวกัน โดยคู่นี้ครับสุดท้ายครบ 3 ยกไม่มีใครน็อกใคร จบลงที่ไม่มีผลตัดสิน แต่ก็เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนมวยเป็นอย่างมาก ซึ่งนอกจากลีลาบนสังเวียนที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับโดยหน้าตาอันหล่อเหลาโคตะยังรับจ็อบถ่ายแบบสินค้าต่างๆ มากมาย เช่น ชุดชั้นในแบรนด์พูม่าและชาชิซึโอกะกรีนทีเป็นต้น ปัจจุบันครับโคตะ มิอุระมียอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมส่วนตัวมากกว่า 830,000 คน ปิดท้ายกันที่นาดากะ เอวะสปอร์ตยิมกำปั้นจากแดนปลาดิบ เจ้าของแชมป์มวยไทยเวทีราชดำเนิน 3 เส้น ที่ล่าสุดครับเพิ่งเอาชนะแพรวพราวเพชรพราวฟ้า จากค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่คว้าแชมป์ราชดำเนิน รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยกำปั้นวัย 23 ปีรายนี้นะครับขึ้นชกมาแล้วทั้งคิกบ็อกซิ่งและมวยไทย มีผลงานที่โดดเด่นทุกครั้งครับไม่ว่าจะต้องต่อสู้ในกติกาใด โชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทย ปราบนักชกชาวไทยเป็นว่าเล่น โดยเริ่มต้นฝึกซ้อมมวยไทยตั้งแต่อายุ 9 ขวบกวาดแชมป์สมัครเล่นมาแล้ว 11 รายการ ล่าสุดครับ เดินหน้าทำสถิติชนะรวด 28 ไฟต์นอกจากนี้ครับ นาดากะยังมีแฟนคลับเป็นสาวๆ ที่คอยติดตามอีกเพียบนะครับ ด้วยรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาไม่ธรรมดา ปัจจุบันครับมียอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมส่วนตัวเกือบ 40,000 คน และนี่ก็คือ 3 นักชกจากแดนปลาดิบฝีมือฉกาจครับ ที่เดินทางมาโชว์ลีลาขึ้นสังเวียนชกในไทย โดยมีผลงานที่ยอดเยี่ยม แถมยังมีแฟนคลับสาวๆ คอยติดตาม และส่งกำลังใจให้อยู่เสมออีกด้วยล่ะครับ